สวัสดีครับพี่น้อง FC ซันดาฟาร์ม ช่องเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์พูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์การเลี้ยงสัตว์กับพี่น้องเกษตรกรด้วยกันนะครับ ครับพี่น้องครับวันนี้ก็มีเรื่องเกี่ยวกับควาย วงการควายมาเล่าสู่ให้พี่น้องได้รับทราบกันนะครับ นะวันนี้ หลังจาก ช่วงนี้นะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่ lumpy skin ระบาดโรค lumpy skin ระบาดในวัวนะครับแต่ จากสถิติแล้วการติดตามโรคแล้ว ควายไม่ค่อยเป็นนะครับในควายไม่ค่อยเป็น ก็ทำให้ <coughs> ราคาควายตอนนี้ สูงขึ้นมาเป็นเท่าตัว นะครับสูงขึ้นมาเป็นเท่าตัวเลยนะครับสำหรับราคาควาย ซึ่ง เดี๋ยวจะพาพี่น้องมาดูกันนะครับว่า ควายตอนนี้ราคา ที่เราหาซื้อได้เป็นยังไงนะครับ ครับตอนนี้ก็วันนี้ ทางซันดาฟาร์มนะครับก็ ซื้อควายเพิ่มเข้ามา2ตัวเพื่อจุดมุ่งหมายเราจะมาทำเป็นแม่พันธุ์นะครับ แต่เนื่องจากว่าเรา ใช้งบน้อยเราก็ซื้อควาย1ขวบเข้ามานะฮะ อย่างควายตัวเนี้ยนะฮะ ตัวนี้ซื้อมา1ขวบซื้อมา2ตัว นะครับ ตัวนี้เป็นลูกของ เป็นหลานของดาวเหนือนะครับเป็นหลานของดาวเหนือ เป็นลูกของติงลี่นะครับเป็นลูกของติงลี่ ติงลี่เป็นลูกของดาวเหนือ นะครับ แต่ตัวโน้นพ่อใหญ่เหมือนกันนะอีกตัวนึงพ่อใหญ่ ไม่ทราบสายชัดเจนนะครับแต่พ่อตัวใหญ่มาก ครับสำหรับแม่นี้นะครับ ไม่ใช่แม่เป็นควายเพิ่งได้ขวบหนึ่งนะครับพี่น้องควายแม่ตัวนี้ได้ขวบหนึ่ง ครับก็ ตัวนี้จะซื้อเอามาเพื่อ เป็นแม่พันธุ์ในอนาคตนะครับ เพราะด้วยเหตุปัจจัยว่าเราใช้ทุนน้อยพอใช้ทุนน้อยเราก็ต้องใช้ ซื้อควายลักษณะนี้เข้ามานะครับถ้าเราซื้อควายใหญ่ตอนนี้ไม่ไหวนะครับราคา สูง140นี่ก็ หลักแสนขึ้นถึง200,000แล้วนะครับแสนแก่ นะครับในตัวขนาดนี้ก็ ราคาที่ซื้อมา2ตัวก็100,000แล้วครับ2ตัวก็ตก100,000นะฮะซึ่ง เรา ราคาตอนนี้แรงมากนะครับสำหรับควายที่จะเอามาเป็นแม่พันธุ์ นะครับราคาควายแรงมาก ครับตัวนี้ตัวเล็กนะครับตัวนี้ตัวเล็กกว่า อายุน้อยกว่านะครับแต่ก็ ราคาก็ใกล้ๆไล่เลียงพี่เหมือนกันนะ ราคาก็ ไล่เลียงกันเลยเหมือนกัน เนี่ยครับพี่น้องเกษตรกรหรือว่าน้องใหม่ ที่คิดอยากจะเลี้ยงควายครับพี่น้องมือใหม่ที่ว่าอยากจะซื้อควายมาเลี้ยง ถ้าเราทุนน้อยเราต้องซื้อควายลักษณะนี้เข้ามานะฮะ เลี้ยงอีกสักปีหนึ่งก็จะไปได้เป็นแม่ควายแล้วนะครับเลี้ยงอีกปีหนึ่งก็ได้เป็นแม่ควาย ที่ตัวใหญ่ควายลักษณะสูงโป่งๆอย่างนี้นะครับแข้งขายาวๆลำตัวดีๆอ่างๆอย่างนี้นะฮะ นะครับก็ จะเป็น แม่พันธุ์ที่ดีในอนาคตเลยทีเดียวนะฮะจะเป็นแม่พันธุ์ที่ดีในอนาคตเหมาะสำหรับการพัฒนาสายพันธุ์นะครับ เราซื้อควายลักษณะนี้เข้ามานะฮะ อีกปีหนึ่งเราดูนะครับมีหัวนม4เต้าครบ นะลักษณะดีแข้งขายาว นะถึงเราซื้อเข้ามาก็ไม่มีคำว่าขาดทุนนะครับเพราะควายสามารถออกลูกได้นะฮะควายสามารถออกลูกได้ สามารถผลิตลูกให้เราได้เลี้ยงทนๆนะครับเลี้ยงควายต้องเลี้ยงทน อย่างน้อยๆต้องมี5ปีถึงจะเห็นหน้าเห็นหลังนะครับ อย่างสมมุติแม่ควายตัวนี้นะฮะตัวนี้ขวบหนึ่งเต็ม นะฮะเราเลี้ยงไปอีกปีหนึ่งก็จะได้เป็นแม่พันธุ์ ปีที่3ก็จะคลอดลูกนะครับปีที่3จะคลอดลูก พอคลอดลูกมาแล้วลูกก็ต้องอาศัยเวลาอีกปีหนึ่งปีที่4ปีที่4นะฮะปีที่4ลูกถึงจะโตให้เราเห็น เนื้อหนังนะครับแต่ถ้าปีที่4นี่เขาก็จะคลอดอีกตัวแล้วนะครับสำหรับควายพอปีที่5ลูกตัวแรกถ้าเป็นลูกสาวเขาก็จะตั้งท้องได้ นะครับเพราะฉะนั้นต้องเลี้ยง5ปี นะต้องเลี้ยง5ปีแล้วก็ทำให้มีลูกทุกๆปีนะครับมีลูกทุกๆปี เนี่ยครับ ให้พี่น้องดูนะครับว่า วิธีการเลือกคัดซื้อควาย สำหรับเราจะเป็นสายพัฒนานะครับไม่ใช่สายใหญ่อะไรมันมากนะครับพัฒนาซื้อควายหลักหมื่นกลางๆเข้ามานะครับ 4-5 หมื่นตรงเนี้ยนะครับควายขนาดนี้กำลังพัฒนาได้นะครับโครงสร้างแข้งขายาวนะครับ ลำตัวดีผิวหนังดีนะฮะนี่ครับโอกาสจะโตขึ้นอีกเยอะเลยสำหรับควายตัวนี้ นะครับก็ อยากจะเอามาลงให้พี่น้องดูเพราะช่วงนี้ห่างหายไปนาน เพราะเครียดอยู่กับเรื่องโรค lumpy skin นะครับ <laughs> ทุกวันนี้ก็เปิดเฟซมาก็เห็นแต่โรค lumpy skin ตายบ้างเจ็บป่วยหนักมั่งนะฮะเพราะฉะนั้น ก็เลยไม่ค่อยได้โพสต์นะครับไม่ค่อยได้ลงทำคลิปให้พี่น้องดู นะครับควายอย่างนี้นะครับควายลักษณะอย่างนี้ถ้าโตมาเต็มที่จะหุ่นอย่างนี้นะครับ จะเป็นลักษณะอย่างนี้ นะฮะถ้าโตเต็มที่ นะครับควายลักษณะตัวอย่างนี้นะครับลำตัวอย่างนี้ถ้าโตแล้วจะเป็นอย่างนี้นะครับอย่างแม่นี้ นะครับเขาอะไรก็จะคล้ายๆกันนะฮะ เนี่ยครับ แม่นี้ที่วันก่อนที่รักษาโรคปอดหายไปแล้วนะครับตอนนี้ไม่มีอาการแล้ว ตอนนี้อ้วนเริ่มอ้วนท้วนสมบูรณ์ตั้งท้องแล้วนะครับตอนนี้ตั้งท้องเรียบร้อย นะครับ นะก็ อย่างนี้ก็30,000 กว่าบาทนะฮะควายหุ่นอย่างนี้ก็30,000 กว่าบาท เป็นควายที่แข้งขาไม่ยาวแต่อ่างดีนะฮะ แต่อ่างดี เมื่อเขาโตเต็มที่ก็จะไม่สูงสำหรับควายอย่างนี้จะไม่สูงนะครับนะฮะ จะไม่สูง แต่ก็เป็นแม่พันธุ์ได้นะครับพี่น้องที่มีเงินน้อยๆเราก็ซื้อนะฮะเขาถ้าโตเต็มที่เขาจะเป็นลักษณะนี้ นะครับสำหรับแม่นี้นี่ท้องแล้วนะฮะท้องแก่แล้วใกล้คลอดแล้ว เขาก็จะเป็นควายลักษณะอย่างนี้ นะครับเราก็เลือกซื้อเอาว่าพี่น้องเรามีเงินระดับไหน <coughs> 2-3 หมื่นก็ซื้อเป็นแม่พันธุ์ได้นะครับ คัดควายที่แข้งขายาวๆสักหน่อยหนึ่งเขาจะส่งลูกได้ดีนะครับ คัดควายที่มี ลำตัวยาวๆท้องอ่างๆนะครับการกินเก่ง เนี่ยครับควายลักษณะที่ พัฒนาเป็นเงินแสนได้นะครับพี่น้องพัฒนาเป็นเงินแสนได้ การพัฒนามันไม่มีความว่าหยุดยั้งหรอกครับแล้วแต่ว่าพี่น้องจะเริ่มต้นจากจุดไหนเท่านั้นเอง หรือพี่น้องจะเริ่มต้นจากเงินแสนหลายๆแสน ก็ซื้ออย่างแม่นี้ไปอย่างแม่นี้ก็200,000 300,000อะไรเงี้ยฮะควายสูง140กว่าๆเกือบ150นะครับ ก็เป็นการพัฒนาที่ก้าวกระโดด แต่ถ้าไม่เงินเราไม่พอ เราก็ซื้อหลักหมื่นอย่างเงี้ยครับได้2ตัว เงิน100,000ซื้อได้2ตัว เอามาเลี้ยง เพลินๆไปฝึกคุ้นๆไปนะฮะ ฝึกการเลี้ยงดูไปเรื่อยๆสำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับสนับสนุนให้ทำอย่างนี้ แล้วก็เราจะได้ควายที่มีคุณภาพนะครับ ควายที่มีคุณภาพ สำหรับผมจะคัดควายผมจะดูความสูงนะฮะว่าอนาคตนี่ขนาดควาย ยังไม่เต็มขวบแม่นี้ก็สูงประมาณ120กว่าๆเกือบ130แล้ว เพราะฉะนั้นก็มีหวังนะครับมีหวังที่จะได้140อัพ ครับ140อัพ เลี้ยงดูดีๆก็อาจจะถึง150นะครับสำหรับควายอย่างนี้นะครับ นะก็อยากจะเอาความรู้มาบอกให้พี่น้องฟังว่าวิธีการคัดสรรควายเข้ามาเลี้ยงถ้าเรามีทุนน้อย เราจะซื้อควายแบบไหนเข้ามานะฮะ จะซื้อควายแบบไหนเข้ามา ในอย่างแม่ไข่มุกเนี่ยครับเมื่อก่อนสมัยก่อนเมื่อ6 ปีที่แล้วผมซื้อแค่50,000เองนะ ซื้อแค่50,000เองนะครับเนี่ยไข่มุกเนี่ยครับ ตัวใหญ่มากเดี๋ยวนี้ก็มีลูกให้ผมมา3ตัวแล้วแล้วยังอยู่ในท้องอีกตัวหนึ่ง ก็มหาศาลนะครับเลี้ยง ทน5 ปีก็มหาศาลละ ไข่มุกนี้ผมเลี้ยง5 ปีเต็มนะครับ5 ปีเต็ม มีลูกให้ผม3ตัว นะฮะตอนตกลงซื้อกัน2 เดือนนะครับตอนตกลงซื้อกัน2 เดือน สำหรับลูกควายตัวนี้ก็เหมือนกัน2ตัวนี้ตอนตกลงซื้อกันก็อายุ ตัวเล็กโน้น2 เดือน ตัวนี้4 เดือนนะครับตอนที่ตกลงซื้อกันไว้ นะครับแล้วตอนนี้ก็อายุได้แล้ว พ่อเจ้าของควายก็บอกให้ไปขนได้เลยนะ ก็เลยไปขนย้ายเข้ามาในคอกวันนี้นะครับ ก็ไปขนย้ายเข้ามาในคอกวันนี้เนี่ยครับพี่น้องดูนะครับ ความสูงความโปร่งของควาย1 ขวบ นะฮะ ควายอย่างนี้นะครับควายลักษณะอย่างนี้จะเป็นแม่พันธุ์ ที่ดีมากๆนะครับจะเป็นแม่พันธุ์ที่ดีมากๆนะฮะแล้วก็จะส่งลูกได้สวย เราอยากจะได้พ่อแบบไหนเราก็คัดพ่อใส่เข้าไปครับพี่น้อง จะอยากจะได้พ่อสูงๆ ก็ใส่ต่อไปได้อีกหรืออยากจะได้พ่อเจ้าเนื้อก็ใส่ เจ้าเนื้อลงไปนะลูกจะออกมา smooth จะสวย นะครับควายแม่นี้นะครับให้พี่น้องติดตามต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับ จะเห็นความ ผมจะลงอัปเดตความเจริญสมบูรณ์พันธุ์ของเขาไป ให้พี่น้องได้ดูเรื่อยๆนะฮะดูลักษณะกล้ามเนื้อ ลักษณะช่วงตัวนะฮะช่วงคอยังมีรอยย่น ซึ่งนั่นหมายความว่าเขาจะโตได้อีกเยอะนะฮะจะโตได้เยอะ หางยาวพอประมาณนะครับไม่ยาวเกิน นะครับก็ถือว่า เล็บเท้าเล็บอะไรดีหมด นะครับยืนสวยถ้าลำตัวอะไรเนี้ยสวยนะครับลักษณะดีนะครับสำหรับควายตัวนี้ ควาย2ตัวนี้ที่คัดเลือกมาเนี่ย เป็นควายที่ลักษณะดีอนาคตแม่พันธุ์ได้สบายมาก คือพูดง่ายๆว่า สร้างลูกเงินแสนให้ได้แน่นอนนะครับสร้างลูกเงินแสนให้ได้แน่นอนขอให้เราใส่พ่อดีๆเข้าไป ด้วยการผสมเทียมนะครับหรือถ้า พี่น้องไม่สะดวกก็ผสมตัว หาพ่อที่มีเหล่ามีชาติตระกูลดีๆดังๆ ใส่เข้าไปไม่ผิดหวังนะครับไม่ผิดหวัง การเลี้ยงควายนี้เป็นเงินเก็บที่ดีที่สุดนะครับ มันออกลูกทุกปี นะสามารถตั้งท้องให้เราคลอดลูกได้ทุกปี นะครับ เนี่ยฮะพี่น้องดูนะครับลักษณะควาย ของผมนี่จะเป็นควายที่ผมคัดแล้วนะครับคัดสรรแล้วแล้วก็มีเป้าหมายในการทำ พันธุกรรมนะครับมีเป้าหมายในการทำพันธุกรรม เนี่ยฮะควายถึงเวลา ของผมเนี่ยถึงเวลาก็จะมายืนรอ ที่ใครที่มันนะฮะไม่มีคอก คอกนี้เป็นคอกรวมนะครับควายเมื่อฝึกดีแล้วเมื่อเลี้ยงดีแล้วจะรู้หน้าที่รู้ตำแหน่งตัวเอง จะวุ่นวายบ้างเล็กน้อยแต่ก็ จะไม่ <coughs> สร้างปัญหาให้กับผู้เลี้ยงนะครับ ก็เนี่ยฮะจะเข้าคอกใครคอกมัน ควายถ้าเราฝึกดีแล้ว ก็ควายจะเป็นสัตว์ที่รู้ตำแหน่งแห่งหนนอนที่นอนนะครับ นะก็เขาก็จะมายืนรอให้เรามัดเชือก นะครับแต่ถ้าทางอุทัยจะเป็นมัดเชือกพวนใหญ่ที่คอ นะครับแต่ตอนนี้ของผมใช้เชือกสะพาย นะฮะใช้มัดเชือกสะพาย นะสาเหตุที่เขามายืนอย่างนี้ทุกวันทุกวันอย่างนี้เพราะ ตอนเย็นเราให้กินอาหารนะครับพี่น้องตอนเย็นเราให้กินอาหารตัวละ2 กิโลนะครับตัวละ2 กิโล ตัวใหญ่ตัวเล็กก็ให้เท่ากันแต่ถ้าแม่พันธุ์ที่ใกล้คลอดเราก็จะให้3 กิโล ไม่ ไม่ บางทีก็ไม่ถึงนะครับกะประมาณเอาเราใช้วิธีการตักเอานะฮะ ใช้ถ้วยตักเอานะครับเดี๋ยวให้พี่น้องดู นะครับ เนี่ยครับถ้วยลูกเนี้ย ใช้ถ้วยตักเอานะฮะ ส่วนแม่ไข่มุกนี่อภิพิเศษนิดนึง ก็จะได้3 กิโล3ถ้วยนะครับ3ถ้วย ส่วน ข้าวหอมนี่ หนึ่งถ้วยตอนนี้ แล้วก็ น้องปิ่นลูกไข่มุกกัน2ถ้วยกินเก่งนะครับควายเล็กๆนี่กินเก่ง เขาจะไม่สนน้ำนมแม่แล้วนะครับพอช่วงอายุระยะ7 เดือน8 เดือนเนี้ย เราจำเป็นต้องให้เขากินอาหารเสริมเพื่อไม่ให้เขารีดนมแม่เพราะแม่ท้องแล้วนะครับแม่ก็ท้อง 5-6 เดือนแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะงดอาหารเราจะเสริมอาหารนะครับงดให้เขา กินนมน้อยลง แล้วแม่ก็ไม่อยากให้กินแล้ว แม่ก็ไม่อยากจะให้ลูกกินแล้วนะครับเพราะว่ามีน้องอยู่ในท้องแล้ว เนี่ยสังเกตดูตอนนี้น้องปิ่นจะไม่ค่อยได้กินแล้วนะครับ น้องปิ่นจะไม่กินนมแล้ว นะครับ ดูข้าวหอมนะครับข้าวหอมวันก่อนควายเป็นขี้เลื้อน ตอนนี้ขนยาวมากนะครับ ตอนนี้ขนยาวมากเอาใส่เลยลูกอ้อมหลังปู่ เนี่ยตอนนี้ขนยาวทั้งตัวเลย นะครับเนี่ยวันก่อนควายเป็นขี้เลื้อนนะฮะลาดยาไปแล้ว ตอนนี้เป็นควายป่านะขนยาว เนี่ย จินตนาการที่เราตั้งใจทำนะครับพี่น้องเราตั้งใจที่จะให้ออกมาเป็นแบบไหนมันจะเป็นแบบนั้นเลยนะครับตามพ่อเลยนะเนี่ยอย่างปิ่นเนี่ยปิ่นก็หน้าตาเหมือนพ่อเป๊ะเลยนะ แต่อย่าง ข้าวหอมนี่ผมซื้อท้องติดมานะตามประวัติที่เคยเล่าให้ฟัง ตัวนี้ก็ไม่ตามจินตนาการเท่าไหร่จะมีลักษณะตัวป้อมๆนะ ซึ่งก็ พูดง่ายว่าเป็นแม่พันธุ์เงินหมื่นนะฮะเป็นแม่พันธุ์เงินหมื่นอีกแม่หนึ่ง ซึ่งมันติดท้องมาซึ่งเราก็ ทำอะไรไม่ได้ จะทำได้แค่เลี้ยงเขาให้เป็นแม่พันธุ์ที่ดีต่อไป เนี่ยครับอย่างตัวเนี้ย ลูกของไข่มุกนะฮะอันนี้คือจินตนาการอยากให้เป็นอย่างนี้นะครับ เป็นตัวผู้ก็ดีตัวเมียก็ดีให้เป็นอย่างนี้ออกมาเป็นตัวผู้ก็เป็นพ่อพันธุ์ที่แข็งแรง นะครับเป็นพ่อพันธุ์ที่ใหญ่พอสมควรนะ แต่สำหรับพี่น้องเกษตรกรที่จะเอาไปอัปเกรดฝูงตัวเองเนี่ย ควายบ้านๆเนี่ยตัวนี้อัปเกรดยกระดับได้สบายเลยนะฮะ ตัวนี้จะยกระดับฝูงได้สบายถ้าได้พ่อพันธุ์ลักษณะนี้เข้าไป คุมฝูงนะครับ แม่เล็กๆแม่ใหญ่ๆผสมได้หมดนะครับพี่น้อง นะครับก็เขาก็จะรอ ควายแรกๆมานะครับแรกๆมาก็จะไม่กินอาหาร นะครับแรกๆมาก็จะไม่กินอาหารแต่ถ้าเราฝึกสัก 2-3 วันก็กินนะครับ พอกินเสร็จเขาก็จะติด เอาแล้วไอ้ตัวนี้อ่ะถุงเงินอ่ะ ลองกินดิลองให้กินดิสองก็ได้ แต่ถ้าควายเคยกินแล้วเขาก็จะกินแบบนี้ครับ เขาจะติดอาหารเนี่ยสังเกตดูนะจะโผล่หัวมารออาหารเลยนะครับ ไปกินหญ้าพออิ่มแล้วเนี่ยเข้าคอกรู้เลยนะครับ รู้ว่าต้องอยู่คอกไหน สาเหตุที่รู้เพราะว่า เขาจะมารอกินอาหารนะครับ พี่น้องก็จะมารอกินอาหารที่เขาชื่นชอบ เราก็ไม่ได้ให้เยอะนะครับ ดูนะสังเกตดูนะหนึ่งหนึ่งนะครับ อ๋อแต่ตัวน้นเยอะหน่อยตัวน้นผอม ตัวน้นให้เยอะตัวน้นให้10 กิโลต่อวัน ครับ3 4 5นั่นแหละตัวนั้น10 กิโลต่อวันนะครับ ตัวนั้นเป็นควายที่รักษาป่วยมาฮะป่วยโรคปอดที่มันก่อนผมลงไป EP แรกๆนู้นนะครับ ป่วยก็เลยพอรักษาเสร็จก็ต้องฟื้นฟูแล้วก็อาหารการกินก็ต้อง มากพอสมควรนะฮะเพื่อจะได้เขาจะได้ตั้งท้องแล้วก็จะสมบูรณ์ ตอนนี้ถือว่าสมบูรณ์มากนะครับสมบูรณ์มากขนยาวเต็มตัวหมดแล้วมาตอนแรกไม่มีขนนะครับควายเป็นควายขนเหี้ยนไปเลย นะ ครับเนี่ยพี่น้องดูนะครับการเลี้ยงควายของผมเองซันดาฟาร์ม ก็ถือว่าไม่ได้เป็นแบบที่ดีที่สุดแต่ก็พี่น้องเอาไปใช้ได้นะครับพี่น้องเอาไปใช้ได้เพราะว่าพี่น้องที่ทุนน้อยๆนะครับ เนี่ยครับผมพัฒนาจากเงินน้อยๆ ค่อยๆเลี้ยงไปอดทนไปก็ได้มาอย่างที่เห็นนี่นะครับ ควายคุณภาพดีๆนะฮะคุณภาพดีๆ เต็มคอกเองนะครับพี่น้อง ครับวันนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพี่น้องคนเลี้ยงควายสวัสดีครับ